สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดีเจน้ำฟ้าได้มาลงพื้นที่นะคะ มาส่งผลิตภัณฑ์กาแฟพีริสให้กับพี่เดือนนะคะ ซึ่งสั่งซื้อเป็นกล่องที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าพี่เดือนมีความประทับใจกับพีริสมากๆเลย สวัสดีค่ะพี่เดือน
จ๋าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ให้พี่เดือนแนะนำตัวเองนะคะ อยู่ที่ไหน
ชื่อเดือนนะคะ ชื่อเดือนจ้า เดือนพจันทึก
อายุ
อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ บ้านทุ่งทนงวังนะคะ
ค่ะ ก่อนกินกาแฟพีริสเนี่ยมีอาการยังไงคะถึง
ก่อนที่ เป็นวัยทองค่ะหงุดหงิดมากเลยค่ะ พูดอะไรไม่ไม่มีใครเข้าหูเลยนะ จะนั่นเลยค่ะ พอเห็นน้องฟ้าน้องก็ไม่หลับไม่อะไรเลย
นอนไม่หลับ
ฟ้าแนะนำว่าตัวนี้ดีนะคะ กินแล้วก็นอนหลับอะไรนะคะ
พีริสคอฟฟี่
จากยูนิเวอร์ซี่นี่ก็เลยกันเนี่ยน้องฟ้าแนะนำเสร็จปุ๊บหนูก็เลยสั่งมากิน
ค่ะ อ่า
หมดหนึ่งกล่องก็เลยอาอาการก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะที่กินไปแล้ว
ไม่ไม่หงุดหงิดไม่อะไรเลยนะคะ
อืม
ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
อืม
บอกพี่น้องทุกคนนะคะ สั่งมาทานได้เลยนะคะ
แล้วอาการหลับล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
หลับดีมากจ้ะ
อืม
หลับดีมากแต่ตอนตอนที่ยังไม่ได้กินน่ะหงุดหงิดนะคะ
พี่เดือนนี้หมด
นอนไม่ค่อยหลับ หลับแล้วก็ตื่นตื่นตื่น
ค่ะหงุดหงิดอะไรก็ขวางหูขวางตาใช่ไหมคะเห็นเล่าให้ฟัง
นอนไม่ ไม่ จ้าใช่ ใช่ค่ะ นอนไม่เต็มตาค่ะ เดี๋ยวตื่น
แล้วตอนนี้เอ่อหมดประจำเดือนหรือยังคะ
แต่ทำให้ผ่าตัดแล้วไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็กินแล้วก็ดีขึ้นตัวนี้
ค่ะอารมณ์ดีขึ้นเนาะ
ดีมาก ค่ะ ดีมากที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยสั่งต่อเพิ่มอีกกล่องหนึ่งค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ
ค่ะ
พี่เดือนที่ได้ประทับใจในกาแฟพีริสคอฟฟี่นะคะรสชาติชอบไหมคะ
จ้ะ ชอบค่ะ
อืม
รสชาติดีมากค่ะ
อืม
กลมกล่อมอะไรยังไงอ่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีน้ำตาลไม่อะไรค่ะ
ยังไงทานดีก็ช่วยบอกต่อให้กับสาววัยทองเหมือนพี่เดือนด้วยนะคะ
จ้าจ้าสำหรับคนเป็นสาววัยทองต้องกินเหมือน
วันนี้ อ่า ก็ พีริสคอฟฟี่วันนี้ขอบคุณพี่เดือนบ้านทุ่งพนมวังอำเภอสีคิ้วจังหวัดราชสีมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะขอบคุณที่เลือกดื่ม
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
P rich Coffee ค่ะ
ค่ะ สั่งมาทานนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะพอดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา